ในบ่อไหนรู้ดิ
อ่าเด็กๆมานี่ก่อนมารายงานก่อนว่าเราจะพาคุณพ่อไปเที่ยวไหน
วันนี้พวกพวกเรา
พวกเราจะมาหา
หาน้ำตกชั้นเก้า
น้ำตกอะไรครับ
ชั้นเก้า
ชั้นเก้า
ชื่อน้ำตกชั้นเก้าเหรอ
น้ำตกกระทิง
น้ำตกกระทิง ตรงนี้คือจุดอะไรนะ
คือรถโซนของ
จุดเริ่มต้นในการ challenge ในการที่จะไปน้ำตกนะครับ
พ่อถ้าเกิดว่า
โดยมีนักท่องเที่ยวชื่อเด็กชาย
นะครับว่าขีสูงเงิน
โอ้โห และเด็กชาย
โอ้โห
นัทพัฒน์ขีสูงเงิน
เห็นปลา
โอเค
เห็นปลาสีดำๆอ่ะ
ไหน
โอเคมันคืออะไรอ่ะ
นี่กำลังว่ายอยู่อ่ะ
ไม่ใช่นะมันไอ
กิ่งไม้
อะไรนะกิ่งไม้
ไม่ใช่มันว่ายอยู่
ไปพวกเราเดินหน้า
ไปตามรอยเห็นเห็นตรงสีน้ำตาลสีน้ำตาลไหม
โอ้เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้ผมเห็นปลา
เดินตามเลยห้ามไป
มีแบบสีขาวสีดำอยู่ด้วยเขาเรียกว่าปลามาลายใช่ไหม
สีขาวสีดำ
ใช่
ปลาม้าลาย
พ่อใช่แบบนั้นหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่
ผมเชื่อว่ามันคือปลาหายากมากกว่า
เนาะ
ใช่เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเห็นมันเป็นปลาสีดำๆว่าอยู่อ่ะ
มันเป็น อืม
ปลาสีดำๆอันนั้นชื่อว่าอะไรคุณพ่อรู้ไหม
น้ำตกชั้นหนึ่ง
ป่าป่าริโก ป่าอะไร
มันจะมีแขนขาด้วยไหม
มีไม่มี
มันก็แค่ฟ้า ไปนั่นนายเห็นน้ำตกชั้นหนึ่งปะ
นาย นิวตันนายเคยรู้จักปลามีแขน ที่หายากไหม
เออไม่รู้อ่ะไม่ใช่บิ๊กฟูดหรอมั้ง
บิ๊กฟุตมันอยู่เอสมันอยู่หน้าหนาวนู่น อยู่หน้าหนาวนู่นอยู่ในแอฟริกานู่น
อันนี้ ขณะนี้เราได้ยินเสียงน้ำ ตอนนี้เราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับเด็กๆและนี่คือน้ำตกแอนเจล่า
ใช่
ไม่ใช่เหรอ
น้ำตก กระทิงชั้นหนึ่ง
โอ้น้ำตกกระทิง
หน่อยแน่
ไกด์นำทางของเรา
ห้ามมีเด็ดขาดนะ
ไกด์พี่ตั้นบอกว่าน้ำตกกระทิง
น้ำตกกระทิง
ใช่ไหมนาที
เมื่อกี้ผมบอกว่าน้ำ น้ำตกกระทิง
น้ำตดเหรอ เหม็นสิ เอ้ย
พี่ตั้น